안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของ lisa จาก BLACKPINK กันนะครับในตอนนี้นะครับมีสื่อจากทางประเทศจีนนั้นได้ยก lisa ให้เป็นคนที่สามารถดึงดูดลูกค้านะครับใน Gen Z หรือว่า Gen Z จากในประเทศจีนได้มากที่สุดนั่นเอง ซึ่งก็ถือว่า lisa นั้นนะครับได้รับการพูดถึงแล้วก็ได้รับความสนใจจากการเข้าร่วมงาน Paris Fashion Week หรือว่างานของ celine ที่ผ่านมานี้อย่างมากมายเลยจริงๆนะครับหลายสื่อเนี่ยได้ยกให้ lisa แล้วก็ได้นำรูปแล้วก็เรื่องราวของ lisa เนี่ยไปลงในสื่อต่างๆเนี่ยอย่างมากมาย และก็แพร่กระจายกันไปทั่วโลกเลยนะครับสร้างความนิยมแล้วก็การถูกพูดถึงของ lisa เนี่ยให้ปังในระดับ worldwide เข้าไปมากๆเลย และในประเทศจีนนั้นในตอนนี้นะครับทางสื่อของจีนก็ได้มีการออกมาพูดถึงด้วยว่า lisa จากงาน celine ในครั้งนี้นะครับทำให้วงการแฟชั่นหรือว่าการเข้าถึงกลุ่มลูกค้าของเด็กๆ gen ใหม่ในประเทศจีนนั้นเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงไปและ lisa เนี่ยถือได้ว่าเป็น global brand ambassador นะครับที่สามารถทำสิ่งนี้ได้ทั้งๆที่เป็นคนต่างประเทศ โดยทางสื่อของจีนนะครับก็ได้มีการบอกเอาไว้ว่าในงาน celine ครั้งนี้ lisa นั้นถูกพูดถึงเป็นอย่างมากมาย ตั้งแต่วันที่เดินทางจากเกาหลีไปถึงที่ปารีสและก็ชุดต่างๆ เสื้อผ้าต่างๆ รวมไปถึง accessory นะครับที่ lisa นั้นใช้ในการเดินทางตั้งแต่ขึ้นเครื่องบินไปยังถึงปารีสแล้วก็ในลุคของแต่ละวันของ lisa นั้นเนี่ยถูกพูดถึงแล้วก็ถูกจับตามองมากๆเลยจากเหล่าลูกค้าแล้วก็แฟนๆนะครับซึ่งก็ตามมาหาซื้อกันเนี่ยอย่างมากมาย สินค้าทุกอย่างที่ lisa ใช้นั้นนะครับโซเอากันไปอย่างรวดเร็วทั้งๆที่ยังไม่ได้เข้าร่วมงานหรือว่ายังไม่ทันจะเริ่มถึงวันงานจริงๆเลย แต่ว่าสินค้าหลายๆอย่างเนี่ยโซเอากันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเครื่องประดับต่างๆ เสื้อผ้าต่างๆ ที่ lisa ใส่ของ celine นะครับและนอกจากนั้นเนี่ยทางสื่อจีนก็ได้ยังบอกอีก และนอกจากนั้นนะครับทางสื่อจีนเนี่ยก็ยังได้บอกเพิ่มเติมมาด้วย ว่าในส่วนของสินค้าต่างๆ แล้วก็ยอดขายของ celine นะครับเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมเป็นอย่างมากเลย ตั้งแต่ lisa เข้าร่วมงานในครั้งแรกนะครับจนมาถึงครั้งล่าสุดนี้ยอดขายต่างๆของ celine นั้นเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดด แล้วก็สินค้าต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะแตกแขนงออกไปเป็นอย่างอื่นได้อีกมากมาย มีการเพิ่มขยายสินค้านะครับให้ปังขึ้นไปกว่าเดิม ซึ่งก็ถือว่า lisa นั้นสามารถทำชื่อเสียงเหล่านี้ให้กับ celine ได้เป็นอย่างดี จนหลายๆสื่อเนี่ยยกให้ lisa นั้นเป็น Princess of Celine ไปแล้วในตอนนี้ และทางประเทศจีนเองก็เหมือนกันนะครับ จากที่ lisa นั้นเนี่ยได้เข้าร่วมรายการ Youth with You นะครับ และในรายการครั้งนั้นเอง lisa ก็ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากเลยนะครับ แล้วก็ได้ถูกประกาศให้เป็นทูตระดับโลกและในตอนนั้นเนี่ย lisa ก็ยังได้เข้าร่วมแล้วก็ได้กลายเป็นทูตระดับโลกนะครับ หรือว่าเป็นแบรนด์ global หรือว่าเป็น global brand ambassador ให้กับ celine นั่นเอง ตั้งแต่ตอนนั้นมานะครับ lisa เนี่ยก็ได้รับพื้นที่สื่อต่างๆ มากมายจากทั่วโลก และก็ถูกจับตามองในด้านของวงการแฟชั่นนะครับ และในประเทศจีนเองทั้งๆที่ lisa เนี่ยเป็นศิลปินจากเกาหลีเป็นฝั่ง k-pop นะครับ แถมโดยสัญชาติ lisa ก็ยังเป็นชาวไทยนะครับ แต่ว่าด้วยชื่อเสียงและก็ความโด่งดังของ lisa นั้น บวกกับเสน่ห์และความน่ารักน่าเอ็นดูของ lisa เนี่ยก็ทำให้ เหล่าแฟนคลับนะครับรวมไปถึงสื่อมวลชนหลายๆสื่อเนี่ยให้ความเอ็นดูกับ lisa เป็นอย่างมาก แล้วก็คอยติดตามเสื้อผ้าต่างๆ สินค้าต่างๆที่ lisa ใช้ที่ lisa เป็นพรีเซนเตอร์และก็คอยอุดหนุนนะครับคอยสนับสนุน lisa support lisa ทุกอย่างที่วางขายออกมาและ lisa เป็นพรีเซนเตอร์หรือว่า lisa ใช้เนี่ยโดยเฉพาะเด็กๆ gen ใหม่นะครับก็ให้ความสนใจที่จะร่วม support lisa กันเป็นจำนวนมากและนี่จึงถือว่าเป็นอะไรที่พลิกวงการแฟชั่นแล้วก็พลิกวงการขายของนะครับสมกับฉายาวงแม่ค้านะครับที่ lisa นี่ก็เป็นแม่ค้าอีกหนึ่งคนจาก Blackpink ที่ทำหน้าที่ในส่วนนี้ของตัวเองได้ดีมากๆเลย จนในตอนนี้นะครับหลังจากที่จบงาน celine มาเนี่ยสื่อจีนก็ได้พูดถึง lisa แล้วก็ยกให้ lisa เนี่ยเป็น global brand ambassador ต่างชาตินะครับที่สามารถจะดึงดูดลูกค้านะครับที่มีความสามารถดึงดูดลูกค้าในประเทศจีนโดยเฉพาะเด็กๆ generation ใหม่นี้นะครับให้ซื้อสินค้าต่างๆได้อย่างง่ายดายแล้วก็ได้อย่างมากมายด้วยเรียกได้ว่าความปังของ lisa นั้นนะครับในตอนนี้เนี่ยไม่มีใครไม่อวยจริงๆและก็มีหลักฐานเนี่ยประจักษ์สายตากันอย่างชัดเจนเลยไม่ว่าจะเป็นสื่อจากทางเกาหลีสื่อจากทางประเทศไทยก็สื่ออินเตอร์ต่างๆนะครับและในตอนนี้รวมถึงสื่อจากประเทศจีนก็ออกมาพูดถึง lisa ในความโด่งดังและก็ความสามารถในการขายสินค้าของ lisa นะครับที่ไม่ว่าจะถือจะหยิบจับอะไรเนี่ยก็โซเอากันไปหมดเลยบางอย่างเนี่ยใช้เวลาเพียงแค่ไม่ถึงหนึ่งนาทีเท่านั้นก็โซเอากันไปทั้งแผงแล้วนะครับแบบนี้เนี่ยก็ไม่แปลกจริงๆเลยที่จะมีแบรนด์ต่างๆนะครับที่อยากเข้ามาร่วมงานกับ lisa แล้วก็อยากให้ lisa เนี่ยไปเป็น brand ambassador หรือว่าไปเป็นพรีเซนเตอร์ให้นะครับและนี่ก็ถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่เป็นเรื่องที่น่ายินดีแล้วก็เป็นเรื่องที่พิเศษสุดๆไปเลยสำหรับ lisa ที่ถูกสื่อทางจีนนั้นเนี่ยอวยมานะครับแล้วก็พูดถึง lisa หลังจากจบงาน celine เรียกได้ว่าการไปร่วมงานครั้งนี้ของ lisa นั้นนะครับสร้างปรากฏการณ์ใหม่ๆให้กับวงการแฟชั่นรวมไปถึงวงการ k-pop เนี่ยมากมายเลยจริงๆสมกับฉายาที่หลายๆคนนะครับคอยพูดแล้วก็ยกให้ lisa ตั้งแต่เดบิวต์มาว่าเธอเนี่ยเป็นเหมือนสาวน้อยมหัศจรรย์ที่คอยสร้างสิ่งมหัศจรรย์สร้างความมหัศจรรย์ให้กับแฟนๆเนี่ยได้ประหลาดใจแล้วก็ได้ทึ่งกันอยู่ตลอดเวลาเลยสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของ lisa นั้นนะครับมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้กันบ้างหรือว่าอยากจะมาคอมเมนต์แสดงความยินดีหรือว่าชื่นชม lisa เนี่ยก็มาคอมเมนต์กันได้เลยที่ใต้คลิปนะครับและก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับ lisa พร้อมกับการ comeback ครั้งใหม่ของ Blackpink ที่กำลังจะมาในเร็วๆนี้กันนะครับก็มารอดูกันว่าจะมีผลงานอะไรเนี่ยปล่อยออกมาสร้างความปังเพิ่มเติมขึ้นไปอีกหรือเปล่าสำหรับคลิปนี้นั้นเนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วนะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราแล้วก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจ lisa และก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้กับ lisa แล้วก็สมาชิกทุกคนใน Blackpink ทั้งสี่คนด้วยนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้จริงๆแล้วครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับอันยอง